นะสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็พาเครื่อง ไอ้รถคลิกร้อยยี่สิบห้านะครับกินน้ำมันเครื่องนะ นี่ก็มาเจอก็แกะออกหมดแล้วล่ะนะ ส่วนอื่นก็ปกติดีนะสกปรกเลอะนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็มาเจอนี่นะ ถ่ายเก็บไว้ก่อนเป็นหลักฐานไว้ก่อนนะ เนี่ยหม้อน้ำ รู้สึกว่าหม้อน้ำพี่เขาก็จะไปแล้ว นี่นะ เขียวๆหมดแล้ว นี่ครับนี่นะมันจะเขียวๆหมดแล้ว แถบเนี้ย เนี่ย ชื้นๆแล้วก็เขียวหมดแล้วนะหม้อน้ำน่าจะเริ่มรั่วแล้วนะครับผมนี่นะ ไม่รั่วไวยุ่ยอะไรเนี่ย ก็เลยถ่ายไว้ก่อนเผื่อว่า ลูกค้ารถลูกค้าเผื่อว่าเกิดน้ำดงน้ำดันอาจจะเกี่ยวกับหม้อน้ำ นะครับอันนี้นะผมก็ทำ ตอนเนี้ยวันนี้ก็จะซ่อมเฉพาะไอ้ รถกินน้ำมันเครื่องเฉยๆนะครับอย่างอื่นก็ไม่ทำอะไรนะนี่ก็เริ่มกำลังเริ่มแกะแล้วก็เลยถ่าย ส่วนหม้อน้ำไว้ก่อน นี่เป็นคลิกร้อยยี่สิบห้าตัว แอล อี ดี ตัวแรกนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับคือก็ใช้เวลาทำ นานพอสมควรนะครับวันนี้มีงานเข้ามาแทรกนะครับก็เลย จะช้าหน่อยนะครับมีงาน เปลี่ยนยางมอเตอร์ไซค์นะครับผมเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อมอเตอร์ไซค์นะครับเข้ามาแทรกนะก็เลยจะช้านิดนึงนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะ ก็รถที่เขาทำหลายอย่างอยู่นะก็น็อต น็อตไอ้ น็อตท่อเนี่ยไอ้น็อตน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย คือของพี่เขามันเป็น หัวหกเหลี่ยมนะครับหัวหกเหลี่ยมที่เขาไปซ่อม เกี่ยวมามันเป็นหัวหกเหลี่ยมหัวใหญ่มากนะทีนี้เนี่ยผมก็ เอา หัวน็อตเป็นเบอร์สิบเจ็ดเนี่ยเชื่อมติดหัวหกเหลี่ยมอีกทีนึงนะครับ เนี่ยทำให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็หม้อน้ำรู้สึกจะรั่วแหละเพราะว่าดูจากดูจากท่อเนี่ยนะจากท่อเนี่ยมันจะมีรอยน้ำหยดลงมา เนี่ย แต่ว่ามัน มันก็พอใช้ได้แหละนะเดี๋ยวให้ลูกค้าไปเปลี่ยนเอาเองนะครับผม นี่เครื่องติดเรียบร้อยแล้วแล้วก็หม้อกรอง หม้อกรองตัวนี้เนี่ยก็เปลี่ยนให้พี่เขานะคือพี่เขาซื้อมาผมก็เปลี่ยนให้นะครับก็หลายส่วนไอเรือน เรือนเร่งนี่ก็ถอดออกมาล้างนะครับ เรียบร้อย นะ นี่วอร์มเครื่องเดินเบาไว้ก่อน เนี่ยมาดูความเสียหายที่ที่เจอ ก็ลูก ไหม้แบบสีแดงเลยแหละเนี่ยด้านในนะ ไหม้เข้าไปข้างใน นี่เสื้อเดิม มีรอยไหมมีรอยนิดหน่อยนะครับมีรอยนิดหน่อย ต้องนี่ผมก็เก็บไว้คว้านนะครับเพราะว่าผมก็มีเสื้อสับ อันนี้ผมเอาเสื้อพี่เขามาสับกับของผมนะว่าผม มีเสื้อสับอยู่แล้วแล้วก็เปลี่ยน ไส้กรองให้พี่เขานะครับ เนี่ย ใช้แหวน ใช้ลูกสูบแหวนแท้นะครับนี่นะ ตามนี้เลย เนี่ยเปลี่ยนหม้อกรองด้าน ด้านในตัวตัวด้านในให้ให้เขานะครับ ก็ใช้เวลาหลายอย่างอยู่นะครับก็เลยช้านะครับนี่เสร็จแล้ว เรียบร้อย เดินเบากำลังนิ่งๆเลย ก็จะ อืม มีข้อนิดหน่อยข้อเหวี่ยงดังนิดหน่อยนะครับเริ่มมีเริ่มมีเสียงนิดหน่อยนะครับแต่ว่า ยังใช้ได้อีกนานอยู่นะลักษณะแบบนี้ เรียบร้อยเรียบร้อย นี่ reset ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวก็จะโทรให้พี่เข้ามาเอา วันนี้แหละนะครับ ก็ไม่มีเวลาถ่ายให้ดูนะเพราะว่ามันยุ่งงานอยู่นะครับแล้วก็เปลี่ยนยางลูกค้าด้วยนะครับเปลี่ยนยางลูกค้าที่เขา วิ่งมาเปลี่ยนยางเนี่ยเราก็ต้องรีบเปลี่ยนให้ให้เขานะเพราะว่าที่ร้านผมมีเครื่องถอดยางอยู่ด้านในอาจจะรกหน่อยแบบนี้นะ แล้วก็มามาเก็บงานมาเก็บงานเชื่อมเชื่อมหัวน็อตให้พี่เขาเนี่ยเป็นอันสุดท้าย เชื่อมหัวน็อตเพื่อ จะจะได้ถ่ายน้ำมันเครื่องแบบเนี้ย ก็ก็ใช้เป็นบล็อกเบอร์สิบเจ็ด นะครับปกติพี่เขาใช้เป็นหัวหกเหลี่ยมเบอร์ใหญ่มากเบอร์ใหญ่สุดอะเบอร์ใหญ่จนหาไม่มีอะครับ นะนี้ผมก็เลยเชื่อมเอาเป็นเบอร์สิบเจ็ดเอาหัวเบอร์สิบเจ็ดต่อให้นะครับก็แบบนี้ได้เลย นะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ารถมันก็จะมอมหน่อยผมก็ไม่ได้ล้างให้นะผมก็ล้างให้เฉพาะจุดสำคัญสำคัญที่ต่อจากเครื่องนะครับ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับนี่นะ เศษซากก็มีประมาณเท่านี้ส่วนยางส่วนซีล ยางหม้อน้ำอะไรพวกเนี้ยซีลพวกเนี้ย ผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะ นี่นะ ยางหม้อน้ำกลมๆมันจะมีอันอีกอันหนึ่งอ่ะนะ ก็เปลี่ยนให้หมดนะครับอันไหนนี่นี่นี่อยู่นี่นี่ นี่ยางปั๊มน้ำที่มันแห้งและแข็งแบบเนี้ย ผมก็เปลี่ยนออกให้ใหม่นะครับผม นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคคลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวใครสนใจที่จะซ่อมเครื่องกับผมก็ทักทายมาได้นะครับ